นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เปิดสัญญานะครับบอกว่าเป็นหลักฐานที่จะเอามาโต้กับการแถลงของแม่แตงโมยืนยันว่าทีมทนายไม่ได้โกงเงินไปครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมระบุว่านายชัยวัฒน์ที่ปรึกษาทางกฎหมายที่ถูกแม่แตงโมแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์ เงินก้อนแรกเป็นเงินส่วนแบ่งในฐานะเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายแม่แตงโมทำสัญญาว่ายอมให้หัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเยียวยา สองล้านบาท ซึ่งวันที่มอบเงินปอและโรเบิร์ตก็ให้กับนายชัยวัฒน์ต่อหน้าแม่แตงโมเมื่อปี หกห้า แต่ตอนนี้แม่แตงโมกลับมาหาว่ายักยอกไป ห้าแสนห้าหมื่น บาท ส่วนเงินก้อนที่สองปอและโรเบิร์ตโอนเข้าบัญชีนายชัยวัฒน์และนายชัยวัฒน์อ้างว่า เป็นเงินที่ค่านายหน้าขายรถให้กับปอก็เลยรับเงินส่วนนี้ไป ส่วนข้อความว่ามีค่าโบนัสของแม่แตงโมด้วยอันนี้ระบุภายหลัง หากแม่แตงโมไม่จ่ายตามสัญญาต้องแจ้งก่อน สิบห้า วันเพราะนายชัยวัฒน์ไม่ได้ทำผิดสัญญาไม่อย่างนั้นแม่แตงโมจะต้องจ่ายสองเท่าของเงินเยียวยาฐานผิดสัญญาด้วย นายอัจฉริยะยืนยันว่านายชัยวัฒน์ไม่ได้ยักยอกทรัพย์อย่างแน่นอนส่วนผู้จ่ายเงินอ้างว่าเป็นเงินที่ให้แม่แตงโมนั้นแต่ว่าจ่ายผ่านนายชัยวัฒน์ ทางนายอัจฉริยะบอกว่าเรื่องนี้ก็คงต้องไปพิสูจน์ต่อ ขณะที่นายเดชากิติวิทยานันท์หรือว่าทนายเดชานะครับโต้กลับนายอัจฉริยะว่านายอัจฉริยะไม่รู้เรื่องทั้งหมดจริงๆนายชัยวัฒน์ไปขอเงินกับนายปอ สองแสน บาทนอกเหนือจากเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้จากแม่แตงโมไปแล้ว ส่วนอีก สองแสน บาทเป็นเงินโบนัสของแม่แตงโมแต่ว่านายชัยวัฒน์เอาเงินไปใช้แล้วแสนห้าแล้วก็ให้แม่แตงโมแค่ ห้าหมื่น สุดท้ายแม่แตงโมจับได้เพราะมาคุยกับนายปอถึงรู้ว่านายชัยวัฒน์เอาเงินไปแม่แตงโมจึงมาแจ้งความนายชัยวัฒน์โทษฐานยักยอกทรัพย์นั่นเอง ตอนนี้เหมือนหนังคนละม้วนนะครับเดี๋ยวรอดูว่าความจริงเป็นอย่างไรครับ